สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน OFFiCIAL พี่น้อง
กางเกงมือสองมือแปดไม่ใช่กุ้งจ้ะนะ
คุณพี่น้องพลังเหลือเฟือ
มือแปด ฟ้าร้อง
ฝนตกก่อนสิบ่ที่แรกว่าสิไปเบิ่งสภาพอากาศในตลาดบ่เป็นตา นี่ดอก พอถือว่ามันติ๊กตอกไปแล้ว
เมื่อยไปละเสร็จได้ยัง
ไอ้ไปใส่
ยังค่ะถ้าสมมุติว่าเขาให้ฟ้อนเสิร์ฟก็ต้อง ก็ต้องอยู่อีก แต่ว่าอีกแป๊บเดียวค่ะ เดี๋ยวก็เลิกแล้ว แต่ว่าคิวต่อไป แต่ว่าบ่รู้ว่ามันเสร็จแล้วนะ
เห็นถามพี่ๆเขา
พ่อแต่ว่าคนติดตามเราถึงห้าพันแล้วนะ
เอ
ถึงวันนี้ตอน้เช้า
ยก็บอกยังไง
เกือบเกือบบ่ได้แล่นแล้วค่ะ เพราะว่ามันสิครบเจ็ดมื้อแล้ว ตอนนี้มื้อที่หกแล้ว
แม่น เจ็ดพอดีเออถือไปพ่อบอกแล้วมันต้องฮอด
วันที่หก เกือบ เกือบไม่ได้วิ่ง <laughs>
ทั้งทั้งเมื่อยทั้งดีใจ รู้ไหมว่ารู้ไหมว่าปีนี้รู้ไหมว่าตอนนี้วันนี้อีหลาตาเริ่มอะไรเริ่มนานแล้วนะ
ฮะ
ตาเริ่มหน้าแรกเข้าใจไหมความว่าอะไรเพราะว่าเริ่มฝึกหนักแล้วไงมันเริ่มแบบนี่ไง
เรา
สบายชิวๆอยู่แล้ว ก็ยังกินเก่งเหมือนเดิม อืม
ก็ยังอ้วนเหมือนเดิม
อ้วนดอกเดี๋ยวก็นั่นดอกแล้วก็หุ่นดี อืม วันนี้มีโปรแกรมพิเศษนะครับพอดีมีอ่ะ พ่อพ่อแม่แม่เพิ่นอ่า ผมมีอย่างดอก
นี่แหละพ่อเฮ็ดให้หนูอยากรู้
เองสามคนนั่นแหละมีพ่อพ่อแม่เพิ่นซีอย่างเนี้ยเพิ่นมาแก้เมื่อยมาสั่น มีอะไรไม่รู้เดี๋ยวรอโปรดติดตาม รออยู่นั่นเนี่ยรอมารอนั่นเนี่ย
รอต่อไป <laughs> เพราะว่าใกล้เสร็จแล้วค่ะ
ว่าอย่าว่าเถอะ จะเสร็จแล้วแต้ม
ค่ะ
อ้าวมันคือยังหุ่นดีคือเก่าใช่ปะ
คือเก่า
รู้จักรู้จัก
หุ่นดีคือเก่า
รู้จักพี่เขาไหมเนี่ย รู้จักป้าเขาไหม
ป้า
ป้าแต้ม
อู้ป้าหยังอ่ะ
ตอนแรกพี่แต้มก็เกือบไม่รอดนะปีแรกตอนแรกนั่งว่าจะลงแล้วเนาะจำได้ไหมตอนที่มาน่ะ ตอนนั้นสู้มารู้สึกว่าป่วยเหมือนกันเนาะ
ก็ป่วยอยู่ค่ะ
ว่าโอ้เออ สุดท้ายกะปีฤดูกาลที่เท่าไหร่แล้ว สาม
ค่ะปีนี้ปีที่สามค่ะ
อ๋อสุดยอดว่ะพี่พี่เขาสวยนะ สวยไปไหนไม่รู้ ลูกสาวนี่ก็ลูกสาว นี่เป็นไงล่ะสู้ สู้ตัวเนาะโอ้สู้ไปยังไงสวดเหมือนเดิม
ค่ะ <laughs>
เอ้าไม่คือว่า ไม่คือตอบ
ฮะ
อ่ะ
ฮะ
สวดสวดเหมือนเดิม
อุ้ยนี่เด้รถบัสไปแล้ว
เอา อ๋อวันนี้รถบัสนะครับเดินทางไปสามทุ่มนะครับ วันนี้มีรถอ่ะใครรถใครบ้างรถป่าโดมบ่ บ่ซ่า รถป่าโดมก็รถอันนี้บ่
รถเสียนนท์ค่ะ
รถเซนทั้งสองคันเลย
ค่ะ
โอ้ นี่ดาวได้ไปบ่นี่ เพราะว่า เข้าใจอยู่แล้วเพราะว่าเราฝากไปแล้วเนาะนิวเจนเนาะ
ใช่
ฝากก็บอกกันยังบ่ได้ไปพอบ่สบายพอบ่ได้ไปกัน เพราะว่าเพิ่นบอกว่าถ้าบ่สบายเขาบ่ให้ไปร่วมงานนะ แต่ฝากไว้ทำบุญ ห้าพันห้าพันแล้วเหรอเป๊ะเลยใช่ไหม
ห้าพัน
โอ้ดีใจสิได้แล้วอันนี้เองบนไว้กี่รอบ
สิบรอบ
เมียงบาทเนี่ยพ่อเคยแลนเก่ารอบเกือบเป็นตายมาเก่ารอบสิบรอบมาพี่น้องอ่อนซ่อนสะอ่อนสะอ่อนปาดเอาละบาทเนี่ย
เออ มื้อนี้คันฝนบ่ตกรอติดตามคลิปแลนเลยเลยค่ะ
เออ เอ้ยให้มาทายไม่ถอยเห็นว่ากระไดให้มาทายไม่ถอย
มาเลยค่ะ สมมติว่าวันนี้ฝนไม่ตก
จะวิ่งวันไหน เออ
ก็จะวิ่งวันนี้เลยค่ะรอๆเลย
เออ นี่พี่น้องเพราะว่าสองสาวรออยู่สองสาวรออยู่เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเจอแล้วเจอแล้วครับไม่ได้เจอกันโดนแล้วจนปูน้อยใจ <laughs> จนปูน้อยใจ
อุ้ย รู้ตนมอง
เออเออเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วพี่น้องเหตุผลที่บอกดังเพราะว่าลิขสิทธิ์นะพี่น้องเด้อลิขสิทธิ์พี่น้อง
ศูนย์มา บออย่าเอามันไป
บอกปุ๊บลิขสิทธิ์
น่าสงสาร
<laughs>
ที่ไปใช้เบียร์ติดไปสองสาม
อีล่ะเพิ่นน้อยใจลืมปูแล้วมาสั่นเอ
บ่เคยลืมปูเลย
อ <laughs>
บ่เคยลืม
เป็นไปเต้นเนี่ย
เป็นอยู่เป็นบางเพลง
อย่างนะพอ
เป็นบางเพลง
โอ้ได้อยู่ดอกลูกได้อยู่ดอก
ไม่ได้เบิดบ่
ร้านเจ้าของได้อยู่ดอกเปิดยังรักเหมือนเดิมเหมือน <laughs> นี่ครับพี่น้องเนาะหลังจากที่ทายเพิ่นแล้วเนาะทายอันน้องวันใหม่เรียบร้อยแล้วนี่ครับพี่น้องสุดยอดตลีโอ้ยนี่ครับพี่น้องนางเอกปันปันน้องเนาะวันใหม่เรียบร้อยยินดีกับน้องด้วยครับครบห้าพันแล้วเดี๋ยวมันสิแลนหลอกตัวพี่น้องเด้อเอามันอาเซียตัดแน่นั่นแน่พี่น้องเนาะเพราะว่าเพื่อความสะดวกนะพี่น้องไหนเสียเป็นความลับครับสวัสดีครับบอลครับไปจะขั้นเนี่ยรถบัส
เอารถมาสองคันครับ
อีกอีกขั้นหนึ่งไปครับ
อีกคันหนึ่งน้ายอดครับ
โอ้ผู้เก่า
ครับ ของวงสอง
โอ้ของเซียนนท์ทั้งสองคันเลยใช่ไหม
ครับ แม่น
ระยะทางเท่าไหร่เนี่ย
เจ็ดร้อยกว่าครับ
ไม่พันสี่
พันสี่ครับ แม่น
ว่าเอาผมไปยังดอกไปส่งเพิ่นยังแหละไอ้บ่ได้ไปไอ้บ่สบาย
บ่
บาดนี้บ่สบายไปงานเนี่ย
รถติทันได้แล้วอยู่
ฮะ
รถบ่ทันได้แล้วอยู่ ต้องเอามา ผมก็อยู่นี่สองคัน
เฮ็ดสีใหม่บ่
แม่นครับ เฮ็ดสีใหม่
ทั้งสองคันเลยบ่
คันนี้ทรงเก่า
ขนาดสถิติเกิดนะบ่
บ่ครับ บ่ทันได้ติด
ยังเนาะเอาบ่เป็นหยังไปส่งเพิ่นไหนๆกันนั่นก็สู้ไป
ต้องไปล่ะ ไปเรื่อยเรื่อยครับ
แมน
บ่ไหวก็นอน
แมน แมนระยะทางเจ็ดร้อยเด้อพี่น้อง
เพราะว่า มื้อคืนก็เฮ็ดเวียกดึก พากันเฮ็ดเวียกดึกครับ
อืมนั่นแหละพักผ่อนเด้อบ่ไหวกันนั่นแหละ
รถลำโพงก็บ่ทันได้อันนี้ กำลังเร่ง
ค่อยเป็นค่อยไปล่ะไปเรื่อยๆ
แม่น กำลังเร่ง
บอลเก่งแล้วดอกพี่น้องพี่น้องพี่น้องส่วนท่านนี่ก็กำลังอ่ะเพิ่นก็กำลังประชุมกันอยู่เนาะเพราะว่าสิเดินทางกันรถบัสก็มาแล้ว ทางไปสองคัน เดินทางไปสองทุ่มพี่น้อง นี่เอา ขอให้คุยไปสู่สุคติเด้อ นี่ครับพี่น้อง เอา เป็นไงกับเป็นกำลังใจให้ทีมงานเราเดินทางปลอดภัย ส่วนวันใหม่ก็เดี๋ยวรอวันนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเพิ่นสิแลนแล้ว ดีใจน้ำเพิ่นนะพี่น้อง เล็กหน่อยเนาะสู้ๆคือเก่าแหละ เด็กน้อย แต่ก็ยังสู้เนาะ ไหนจะเต้น ไหนจะฟ้อนพี่น้องไงสุดยอด ดีใจกับน้องด้วย ขอบคุณพ่อพ่อแม่ที่เอ็นดูน้องวันใหม่น้องหมิวนะพี่น้องเนื้อตามทะลุเป่าแล้ว น้องก็หาพันได้หกหมื่นพอดี ส่วนหมิวน่ะหมิวน่ะแตกไป ทะลุ ตั้งหลายวันแล้วครับ เปิดตั้งแต่วันสองวันแล้วครับเนาะ ยอดเกินอ๋อนี่พี่น้องเนาะ นี่เพิ่นแยกกันเลยพี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวคือว่าเพิ่นสิลงไปหาคุณยาพี่น้อง เดี๋ยวโปรดติดตามนะพี่น้องเนาะ วันใหม่หมิว แก้มนะพี่น้องเนาะ เพิ่นสิไปหาคุณย่าสุภาพให้โปรดติดตาม พี่น้อง เอาคลิปนี้ฝากไว้สักนิดพี่น้อง คลิปหน้าพอไหมเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่น้อง กดติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official พี่น้องอย่าลืมพี่น้องเด้อ สิบเก้า ยี่สิบพี่น้องเนาะ เปิดฤดูกาลเนาะสาวน้อยเพชรบ้านแพง นี่อ่ะ โอ้ มีติ่งคือเก่าพี่น้องเนาะหกพันเต็มแล้ว เหลือหาพันหาสี่พันเป็นบอกพี่น้องเนาะ แล้วก็บัตรกลุ่มปิดสองวันพี่น้องสองร้อย สามสิบสี่บาทนะพี่น้องเนาะ จึงได้ให้กำลังใจนะพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้สนิทครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ